อุ๋งอิ๋ง โซเฟีย ร้องเพลงด้วยกันบนเวทีสาวน้อย ทำเอาคนคอมเมนต์แบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวของบอสโจ หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะคะ อีกทั้งยังวันนี้เราจะพูดถึงน้องโซเฟียนะคะ ซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้จักกันดีในนามน้องโซเฟียซูเปอร์เทนนะคะ ซึ่งน้องโซเฟียนะคะได้ออกรายการซูเปอร์เทนในวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งน้องโซเฟียก็มีความสามารถทางด้านการร้องหมอลำนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน้องโซเฟียเนี่ยเสียงดีมากๆ เหมาะกับการเป็นหมอลำอย่างยิ่งเลยค่ะ ซึ่งท่านคณะกรรมการนะคะ ก็ได้ถามน้องโซเฟียว่า ใครคือไอดอลของน้องโซเฟียนะคะ ซึ่งพอน้องโซเฟียตอบออกมาแล้วเนี่ย ก็ทำเอาทุกคนอึ้งไปเลยค่ะ น้องโซเฟียนะคะได้บอกว่ามีไอดอลก็คือพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ ซึ่งหากใครเคยดูรายการซูเปอร์เทนนะคะ รายการนี้ก็จะมีการเซอร์ไพรส์แขกรับเชิญอยู่เป็นประจำเลยนะคะ ตอนน้องโซเฟียนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทางรายการได้เชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นแขกรับเชิญ เพื่อเซอร์ไพรส์น้องโซเฟียนะคะ ในขณะที่น้องโซเฟียกำลังร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พอถึงท่อนฮุก น้องอุ๋งอิ๋งก็เดินออกมาจากฉากด้านหลังเลยค่ะ มาเซอร์ไพรส์น้องโซเฟีย ทำเอาน้องโซเฟียน้ำตาไหลเลยนะคะ ด้วยความดีใจที่เจอคนที่ตัวเองชื่นชอบ ซึ่งหลังจบรายการนะคะ ก็มีแฟนคลับพ่อแม่ FC ทั้งของน้องอุ๋งอิ๋งเอง แล้วก็น้องโซเฟียเองนะคะ เรียกร้องให้บอสโจนะคะ เชิญน้องโซเฟียมาร่วมร้องเพลงกับน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีสาวน้อยค่ะ ซึ่งบอสโจนะคะก็ไม่ได้นิ่งเฉยเลย ประกาศหาช่องทางติดต่อของน้องโซเฟียค่ะ พอได้ช่องทางการติดต่อเท่านั้น น้องโซเฟียก็ได้มาร้องเพลงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ น้องโซเฟียก็ได้ขึ้นร้องคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีสาวน้อยเลยนะคะ ช่างเป็นภาพที่น่ารักมากๆ รวมถึงบนเวทียังมีน้องลำเพลิน ลูกสาวของบอสโจอีกคนด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ดูแล้วชื่นใจมากๆ ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งและก็น้องโซเฟียนะคะ เสียงดีทั้งคู่เลย งานนี้เรียกได้ว่าบอสโจต้องรู้สึกภูมิใจมากๆ แน่ๆ ไม่แน่นะคะว่าน้องโซเฟียเนี่ยอาจจะมาเป็นอีกหนึ่งนักร้องของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนรอติดตามไปเรื่อยๆ นะคะ ไม่แน่นะคะ บอสโจอาจจะหยิบยื่นโอกาสให้น้อง เหมือนที่เคยหยิบยื่นให้น้องอุ๋งอิ๋ง จนน้องอุ๋งอิ๋งมีทุกวันนี้ได้ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วคอยให้กำลังใจบอสโจพร้อมถึงทุกคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ